เร็วเข้าฟอบ
มาแล้วบิง
โคโค่
หวัดดีบิง
ว่าไงชาลี
บูบูบูจูบง่าย
หวัดดีแพนโด
หวัดดีแพนโด สวัสดี
ซูล่า
เออ
มีบางคนดูรีบๆนะ
วิวอุ้ย
ไม่เป็นไรนะบิง
สบาย
ไม่เป็นไรแหละ
ว้าวว้าว
ชิงช้า ที่มุมมุมหนึ่งไม่ไกลนัก วันนี้บิงอยากจะเล่นชิงช้ามากๆเลย
ชิงช้าชิงช้ามาเร็วฟอบ เร็วเร็วฟอบ
มาแล้ว
ชิงช้า <laughs> ชิงช้า <laughs> ไม่ใช่ชิงช้าตัวนั้นหรอกฟอบ <laughs> ตัวนี้ต่างหากล่ะ
อืมเอาละ จับไว้ให้แน่นๆนะ
ฮะ
พร้อมไหม
พร้อมฮะ
อะ
วิว
อะ
วู วิวเย้
ว้า
วิว สูงขึ้นอีก
ว้า ว้าว เอาว้าวเอาเลย
ชิงช้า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  เร็วๆเข้าสิเพชรเจ็ด
ใกล้ถึงแล้วแพนโด
สวัสดีแพนโด
สวัสดีฮะ
สวัสดีแพ็ดเจ็ต
สวัสดีฟล็อปสวัสดีจ้าบิง
เร็วเข้าบิงถึงตาฉันแล้วเร็วๆหน่อยสิ
ฮะ เธอนั่งชิงช้าตัวนี้ก็ได้นี่แพนโด
ตัวนั้นแกร่งไม่สูงนะฮะผมอยากเล่นตัวใหญ่
อีกแป๊บเดียวก็ถึงตาเธอแล้วล่ะ
บิง เรามานับหนึ่งถึงสิบกันไหมพอนับครบแล้วก็ให้แพนโดเล่น
ใช่นับถึงสิบนะ
เย้
หนึ่ง สอง
อ๋อ
สาม สี่
เอาล่ะ
ห้า หก และ
บิงชวนนับจะเสร็จแล้วนะแพนโด แล้วก็จะถึงตาเธอแล้วนะ
เย้ สำเร็จแล้ว
ทู
เอาละ ตอนนี้ถึงตาแพนโดแล้วนะ และพอเขานับถึงสิบเมื่อไหร่ ก็จะถึงตาของเธออีกรอบ
ใช่แล้วนับถึงสิบ
ตกลงฮะ ระวังนะ
เอาล่ะอ่ะ
นายต้องนับเลขด้วยสิแพนโด
ไม่เอานะแพนโดหนึ่ง
พอนายนับถึงสิบแล้วก็จะได้ ถึงตาฉันอีกรอบไง
ได้เลย หนึ่
<laughs>
ง สอง สาม สี่
อ๋อ
อืม
เร็วหน่อยสิแพนโด นายนับช้ามากๆเลย
สี่แปด
วู้ ดูฉันสิ
นี่นายไม่เห็นจะนับเลย
ต้องนับเลขอะไรต่อไปนะ
หนึ่ง
โธ่ฟอบเขาไม่ยอมนับเลขดีๆ
อืม
สอง
งั้นเราไปเล่นอย่างอื่นก่อน ระหว่างรอแพนโดนับเลขกันไหม
ก็ได้ฮะ
สาม สี่
เออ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 
อา
เออ
เสร็จแล้วเหรอ
ฮะ ไปกันเถอะฟอบถึงตาผมแล้ว
งั้นไปดูซิว่าแพนโดเสร็จหรือยังนะ
แพนโดถึงตาของฉันแล้ว
เก้า เก้า
อ้อเก้าเหรอ
อืม
เธอนับเก้าไปแล้วนะแพนโดถึงตาของบิงแล้วจ้ะ
เก้าแล้ว เลขอะไรต่อนะ
เก้าครึ่งไงฮะ
สิบพูดสิ
<gasps> บิงเออระวังโอ้โอ้โอ้
โอ้
บิงโอ้
บิง โอ้
โอ้ไม่นะขอโทษบิง
โอ้เท้าของเธอไม่เป็นไรใช่ไหม
ฮะ
ขาของเธอไม่เป็นไรนะ
ครับ
แล้วเข่าโอเคไหม
ครับ
แล้วมือล่ะจ๊ะ
ดีครับ
ก้นยังโอเคอยู่หรือเปล่า
<laughs> ใช่
อืม แล้วไหล่ของเธอเป็นยังไงบ้าง ไม่เจ็บที่ไหล่ใช่ไหม
ไม่ฮะ
เอาล่ะดีขึ้นแล้วเนอะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจชนนายนะบิงฉันหยุดไม่ได้จริงๆ
โธ่บิง ทำไมถึงวิ่งเข้าไปขวางหน้าชิงช้าล่ะ
เพราะว่าถึงตาผมแล้วผมก็อยากให้แพนโดอยู่นะฮะ
ถึงตาของเธอแล้วบิง
ถ้าชิงช้ากำลังแกว่งอยู่ต้องใช้เวลาถึงจะหยุดได้นะ
ใช่ การวิ่งเข้าไปขวางหน้าชิงช้าก็ทำให้แพนโดหยุดไม่ได้หรอก
อืม
แต่ตอนนี้แพนโดเล่นเสร็จแล้วล่ะนะ ถึงตาเธอเล่นอีกรอบแล้ว
อู้ฉันแกร่งนะ
เอาสิ
อืม <laughs> ฉันชอบเล่นชิงช้าตัวเล็กนี้มากกว่า
อ้าว
ฮึบ
อ้าว
เออว้าว
วิ
<laughs> ว้าว <laughs>
อู้
โอ้โอ้โอ้
อู้
<laughs> วิว
วิ
ว้าว
สวัสดี ฉันกำลังเล่นชิงช้า และแพนโดก็อยากเล่นบ้าง ฉันก็เลยนับหนึ่งถึงสิบ ฉันก็เลยผลัดให้เขาเล่นบ้าง แต่แพนโดไม่ยอมนับหนึ่งถึงสิบเลยทำให้ฉันโกรธมาก จากนั้นฉันก็พยายามหยุดไม่ให้แพนโดเล่นชิงช้า แต่แล้วฉันก็ถูกชิงช้าชน บูม เจ็บใช้ได้เลยล่ะ แต่ไม่ใช่ความผิดของแพนโดหรอก แล้วฉันได้เล่นอีกรอบหนึ่งแพนโดแกว่งให้ฉันสูงมากๆเลย วู้ฮู้ ถึงแม้จะถึงตาเธอแล้ว แต่ก็อย่าวิ่งเข้าไปขวางหน้าชิงช้านะ
บิงเขาชอบเล่นชิงช้ามากๆเลย
ตาเธอเลยนะ <laughs> เร็วเข้าฟอบ
มาแล้วบิง
โคโค่
หวัดดีบิง
ว่าไงชาลี
บูบูบูจูบง่ายบิง
หวัดดีแพนโด
หวัดดีแพนโด
<laughs>
สวัสดีบิง
ซูล่าเออ
มีบางคนดูรีบๆนะ
ฟิวอุ้ย
ไม่เป็นไรนะบิง
สบาย ไม่เป็นไรแหละ ว้าวว้าว
บายบาย แถวแถวมุมถนนไม่ไกลเท่าไหร่ วันนี้บิงจะเจออะไรนะ
อ่ะ อืม อ่ะ ฮะ โอ้ โอ้ มีอะไรติดอยู่ที่กล่องปากกาด้วยฟอบ
อ๋อ เจอลูกโป่งแล้วนี่
อ่ะ คงไม่ใช่มังฟอบ นี่ไม่ใช่ลูกโป่งสักหน่อย ลูกโป่งต้องใหญ่สิ
ใช่สิ ตอนแรกๆลูกโป่งจะใบเล็ก เราจะต้องทำก่อนจะให้เป็นลูกใหญ่
ฟอบไม่เห็นจะได้เลย
ดูนะ
โอ้
เดี๋ยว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 เราจะต้อง มัดก่อน อุ๊ย ฮะเราจะไปไหนเนี่ย
อุ้ย ลูกโป่งหายไปไหนแล้วล่ะฟอบ
หืม
อ่าฮะ ลูกโป่ง เป่าอีกทีได้ไหมฮะ ผมจะได้เก็บไว้
ได้สิ แต่ถ้าเธอรอให้ฉันมัดเสร็จก่อน มันก็จะไม่แฟบอีกนะ
เอ้า เอ๊ะ โอ้เขาทักทายผมด้วย
อืม ถ้าอย่างนั้นวาดหน้าไหม
อืม นี่ นี่
แหมยิ้มสวยดีซะด้วยนะ
<laughs> สวัสดี
สวัสดีลูกโป่ง
เขาตอบกลับมาด้วยนะฮะ
ค่อยๆนะบิง เดี๋ยวมันจะ ตุ้ม
<laughs> เจ้าลูกโป่งเขาชอบนี่นา ผู้ผู้ผู้ <laughs> ดึง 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 ดึง
เบาๆสิบิง จำได้ไหม มันอาจจะตุ้ม ฮึบ ฮึบ
ขอผมทำบ้างนะฮะ
เธอควรจะเล่น ฮึบ เบาๆ ฮึบ ดีกว่านะ ฮึบ
ฮึบ
อาฮ่า ฮึบ ฮึบ เโอ้โอ้อะ
ฮึบ ดึง
ฮึบ ฮึบ
ดึง
อาฮ่า ฮึบ
โอ้ ดูนี่นะฟอบ อ่ะ
โอ้โอ้เบาๆสิบิง
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
มันอาจจะแตกนะ
อ่ะ ฮะ แล้วลูกโป่งของผมล่ะ
เขาอาจจะไม่ชอบถูกเตะก็ได้นะบิง
ฮะ นี่ ลงมาเถอะลูกโป่งฉันจะไม่เตะนายแล้ว <laughs> สวัสดีเจ้าลูกโป่ง <laughs> ดูสิฟอบผมนั่งทับลูกโป่งได้ด้วยนะ เออ
<laughs> จริงๆด้วย
เออ เออ
โอ้ <laughs> ลูกโป่งคงไม่ชอบหรอกนะบิง
เออ เออ เขาต้องชอบอยู่แล้วล่ะฮะ
โอ้ เออบิง
โอ
อ๋อ้ เออไม่เป็นไรใช่ไหมบิง
โอ้เสียงดังมากๆเลย แล้วลูกโป่งล่ะฮะ
อืม ตอนเธอขี่ลูกโป่งแล้วเด้ง เออมันก็เลยแตกน่ะ
โอ้
นี่ไง
นี่ไม่ใช่บอลลูนนี่นา
อืม
ช่วยเป่าให้มันใหญ่ขึ้นอีกทีได้ไหมฮะ
ไม่ได้หรอกบิง มันแตกแล้วน่ะ
แต่ผมอยากได้มันกลับมา
โธ่เป็นไปไม่ได้หรอกนะบิง มันแตกแล้ว และถ้าลูกโป่งแตกไปแล้ว ไม่ว่าเราจะเป่าแรงขนาดไหน มันก็จะไม่พองอีกแล้ว
ผมเก็บเอาไว้ได้ไหมฮะ
ได้สิ เราไปหาที่เก็บดีๆกันดีกว่านะ เธอจะได้ไม่ลืมเขาไง
อืม ไว้ในกล่องความทรงจำไหมฮะ
เป็นความคิดที่ดีมากเลย ฉันหยิบกล่องความทรงจำมาให้นะ
ไม่ต้องห่วงนะเจ้าลูกโป่งเดี๋ยวฉันจะเก็บนายไว้ในกล่องความทรงจำ
อ่ะ อ้าว นี่ไง
<gasps> โอ้ ดูของที่อยู่ในกล่องความทรงจำนี้สิฮะ มีรถสีดำด้วยแต่ล้อมันหลุดหายไปหมดแล้วปึ้น
บายบายรถ
ตัวนี้พอปีตี้เป็นหัวประกาศไขลานตอนนี้ลานใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
บายบายผักกาด
แล้วนี่ก็คือปากกาเพนกวินที่มีสีตั้งหลายสีแต่ตอนนี้ไม่มีสีอีกแล้ว
บายบายปากกาเพนกวิน อ่าให้ลูกโป่งอยู่ในนี้แหละนะ
และผมจะมาเยี่ยมเขาเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่แล้ว
บายบายลูกโป่ง
บายบายลูกโป่ง วาดรูปลูกโป่งไหมเธอจะได้จำว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง
จำได้ฮะผมจะวาดเขาตรงนี้
<laughs> จะได้จำหน้าเขาได้ เป็นยิ้มที่สวยมากๆเลยล่ะ
ดูสิฟอบผมวาดรูปรถดำผักกาดฮอปพิตตี้แล้วก็ปากกาเพนกวินและก็นี่ลูกโป่ง
เขาทำอะไรอยู่เหรอ
เขากำลังลอยขึ้นขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไป
จะเอากล่องความทรงจำไปเก็บได้หรือยังบิง
ฮะ
ดีมากเจ้ากระต่าย
วันนี้ผมเจอลูกโป่งและฟอบก็ช่วยเป่าให้ผมเล่นเอาลูกโป่งไปเล่นได้ตั้งหลายอย่างน่ะผมโดดเด้งดึงดึงแต่เขาคงไม่ชอบเขาก็เลย เพราะลูกโป่งแตกแล้วมันจะพองไม่ได้อีกไม่ว่าเราจะเป่าแรงแค่ไหนก็ตามลูกโป่งก็เลยต้องไปอยู่ในกล่องความทรงจำถ้าเธอทำของสำคัญเสียลองเก็บไว้ในกล่องความทรงจำสิพวกเขาจะอยู่ในนั้นแล้วเธอก็จะได้ไม่ลืมของชิ้นนั้น
บิงเขาชอบกล่องความทรงจำมากๆเลย
บายบาย แล้วเข้าฟอบ
มาแล้วบิง
โคโค่
หวัดดีบิง
ว่าไงชาลี
บูบูบูจูบไงบิง
หวัดดีแพนโด
หวัดดีแพนโด
<laughs>
สวัสดีบิงเออ
ซูล่าอือ
มีบางคนดูรีบๆนะ
ฟิวอุ้ย
ไม่เป็นไรนะบิง
สบาย
ไม่เป็นไรแหละ
ว้าวว้าว
ดอกไม้ไฟ ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกำลังรอดูดอกไม้ไฟวันนี้อยู่
ฟอบฟอบผมเห็นแล้วแหละผมเห็นดอกไม้ไฟแล้ว
โอ้ ไหนเหรอ ชี้ให้ดูหน่อยสิบิง
นั่นไง เป็นดอกไม้ไฟลูกที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ฮะ
โอ้ก็เพราะว่านั่นมันเป็นเครื่องบินยังไงล่ะ
ใช่แล้วนั่นเป็นเค บินฟิวฟิ
อืม
ว
ยังไม่เห็นมีดอกไม้ไฟเลยนะบิง
เดี๋ยวผมจะทำเสียงจรวดให้ดังสุดๆไปเลยฮะฟิวตู
โอ้โห <laughs> ดังมากๆเลย
ไม่ต้องกลัวนะฮะฟอบ
โอ้ <laughs>
ออกไปข้างนอกได้ไหมฮะ
ข้างนอกมันอาจจะเสียงดังมากเลยนะบิง อ้าว ซูล่ากับอัมม่า
สวัสดีบิงฉันเอง
สวัสดีซูล่า
สวัสดีบิงฉันเอง
<laughs> สวัสดีซูล่า
ว่าไงนะ
<laughs>
สวัสดีบิง ซูล่าไม่ได้ยินเธอหรอก
นี่บิงที่ปิดหูของฉันทำให้ทุกอย่างเงียบไปหมดเลยล่ะ
ทุกอย่างเงียบยกเว้นเสียงของซูล่า
ทำไมเธออยากให้ทุกอย่างเงียบล่ะซูล่า
อะไรนะ
<laughs> แล้วทำไมเธอถึงอยากให้ทุกอย่างเงียบล่ะ
อะไรนะ
บอกบิงสิว่าทำไมเธอใช้ที่ปิดหูนะซูล่า
เพราะว่าฉันไม่ชอบเสียงดอกไม้ไฟดังๆที่ปิดหูทำให้มันเสียงเบาลง เห็นไหม เสียงเบา เสียงดัง เสียงเบา เสียงดัง เสียงเบา เสียงดัง
อุ๊ยฉันชอบเจ้านี่จังเลย
แต่นี่ของฉันนะบิง
ดอกไม้ไฟ โอ้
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 ว้าว
ว้าว
อู้ดูสิบิง นั่นอาจจะเป็นจรวดยักษ์เสียงดังก็ได้
ไหนฮะไหนเหรอ
อยู่ทางโน้นไง นั่น เหนือต้นไม้น่ะ
ผมมองไม่เห็นเลยผมมองไม่เห็นเลยฮะ ไปข้างนอกกันเถอะฮะฟอบ
อย่าเพิ่งเปิดประตูเลยนะบิงเดี๋ยวเสียงดังมันก็เข้ามานะสิ
แต่ฉันอยากจะเห็นจรวดนี่
ไม่นะบิงมันน่ากลัวเกินไป
ก็ฉันไม่กลัว
เธอยังไม่มีที่ปิดหูเลยด้วยนะ
เออ
ไม่
เปิดสิเออ
ไม่ไม่ไม่
เออเดี๋ยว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 
เอาละพวกเธอนี่เสียงดังกันจริงๆฉันอยากได้ที่ปิดหูแล้ว
ไปข้างนอกกัน
ฉันจะอยู่ข้างในนี้เงียบๆนะ
ดีแล้วล่ะสุล่าฉันจะอยู่กับเธอนะ
เอาละไปกันเถอะ
โยโฮฟิว อู้ ตูม
โอ้โหนั่นเสียงดังจังเลยนะไม่เป็นไรนะบิง
เออฮะ
โอ้
ว้าวผมชอบลูกนั้นจัง
โอ้ โฮโฮโฮ
<laughs> โหยไม่มีมาอีกแล้วเหรอฮะฟอบ
รอเดี๋ยวสิบิง อาจจะยังมีอีกหน่อยก็ได้นะ
<gasps> อ่า <gasps> โอ้ดูนั่นสิ อ้า
เออบิง
บิง เป็นอะไรหรือเปล่าบิง
เจอพลุเสียงดังมากมา บิงคงอยากอยู่เงียบๆน่ะ
อ๋อ
ดังเกินไป
โธ่
โธ่บิงเอ้ย
ช่วยบอกเขาให้หยุดทีสิฮะ
ฉันคงทำไม่ได้หรอกบิง อย่างมากก็แค่ทำให้มันเสียงเบาลง
ไม่เป็นไรนะบิง ในนี้เงียบมากๆเลย
บิงคงอยากได้ที่ปิดหูบ้างแล้ว เฮ้ยเอ่อโอ้
โอ้โอ้ พลุลูกใหญ่มานั่นแล้วไงล่ะ
อืม ลองสวมนี่ดูสิ ยื่นหูมา
ทุกๆอย่างเงียบสนิทเลยล่ะฮะ
อ่า
<laughs>
บิงใช้ได้ไหม
ว่าไงนะ
โอ้เยี่ยมเลย สงสัยถุงมือจะใช้ได้ผลนะ
แน่นอนเลย
ว้าว บิง ดูนั่นสิ บิง
ไงนะ
<laughs>
ไม่เป็นไรบิง
มาสิบิง
เออ โอ้ โอ้ อ้า
<laughs>
วนั่นเป็นจรวดขนาดยักษ์เลยนะ แต่ว่ามันไม่ดังเกินไป
<laughs> ดีแล้วเจ้ากระต่ายบิง โอ
โอ้ อ่ะสวัสดี ฉันอยากจะไปดู <laughs> จรวดยักษ์ที่เสียงดังมากๆพุ่ง <laughs> ซูล่าใส่ที่ปิดหูไว้เพราะว่าเธอกลัวเสียงดังน่ะแต่ฉันไม่กลัวก็เลยออกไปข้างนอกแต่ก็ไปเจอจรวดยักษ์ที่เสียงดังมากดังตูมเสียงมันดังมากเกินไปแล้วฉันฉันก็เลยกลัวน่ะฟอบเลยเอาถุงมือมาเป็นที่ปิดหูให้ฉันเราห้ามเขาจุดพลุไม่ได้แต่เราทำให้เสียงเบาลงได้
บิงเขาชอบดอกไม้ไฟมากๆเลย
แต่ต้องทำให้เสียงเบาๆด้วยนะ